ตัวนี้เอาลงได้นะคะ แล้วก็ปรับหมุน บังคับตรงนี้กดลง ตักดินนะคะไว้ตักดิน พวงมาลัยหมุนได้นะคะ นี้เพลงเยอะนะคะเสียงดนตรีเยอะเวลาหมุนล้อเขาก็จะหมุนด้วยนะคะ อันนี้จะมีแถมนะคะเป็นของเล่นตักทรายนะคะ คันใหญ่นะคะตัวนี้คันใหญ่มาก